วันนี้เราอยู่ตลาดน้ำลำพญานะครับที่จังหวัดนครปฐมครับผมนี่เราจอดรถตรงข้างๆทางตรงสนามบอลนะครับผมแล้วก็เดินเข้ามา ตรงนี้ก็ วิวดีเลยครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยครับเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบสองนะครับพฤษภานะครับหยุดชดเชยวันวิสาขบูชาเมื่อวานนี้ครับวันนี้เราเข้าหลังข้างหลังนะปกติเราจะเข้าข้างหน้าจอดตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นเขตสังฆาวาสนะครับเป็นกุฏิพระนะครับ อยู่ตลาดลำพญานะครับในวัน ในวันหยุดชดเชยวันจันทร์นะครับผม ซื้อปลาไปเลยไหม เดี๋ยว เดี๋ยวลืม วันนี้เราความตั้งใจคือเราจะมาซื้อปลาหางแข็งนะครับ เดี๋ยวเราตามล่าปลาหางแข็งก่อน วันนี้จะมาขายหรือเปล่าปลาหางแข็งโอ ตามหาก่อน ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เคยกินกันไหมเม็ดบัว ฝักบัว นี่ตัวเมี่ยงเนี่ย เอาไปเทียบตัวหน่อยสิ
จะกินไม่หมด
ไปเทียบกับเมี่ยงหน่อยสิ <laughs> อันไหน
สี่สี่ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่กระถางด้วยเหรอครับอ๋อ
อะไร
ได้ทั้งกระถางเลยอ่ะ
ห้าสิบอ่ะ
อืม ห้าสิบบาท
เดี๋ยวไปซื้อใส่
ไปดูข้างในเผื่อมี เดี๋ยวเราลงมาในแพนะครับ อืมหอมหอมเตี๋ยวเป็ด กินข้าวไหม นี่มีผักในสวนเลยนะครับเนี่ยนะ กระจับ ปลาตะเพียนทอดกรอบจานละห้าสิบบาทนี่กรอบแน่นอนแล้วก็มีทอดมันกุ้ง กุ้งเผาด้วยสองร้อยบาทเองนะครับ ปลาสลิดนี่นะครับ ปลาสลิดทอดจานละร้อยนะถูกมีไข่ด้วยครับไข่ก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ครับนี่ตอนร้อนก็ได้ครับนะครับอันนี้ก็ได้เอา
ร้อนๆหน่อย
เอาหนึ่งกล่องครับพี่ ตรงนี้เป็นอ่าเขาทอดในเรือเลยนะครับผม นะหมูสะเต๊ะสิบไม้หกสิบยี่สิบไม้ร้อยยี่สิบนะครับผมป้าปราณี ตลาดน้ำลำพญาเจ้าเก่า นี่ครับ
อันนี้
เอาป้านี มีกุ้งแพด้วยมี อะไรนะ พวกมันทอดเผือกทอด โอ้บรรยากาศฝนพรำด้วยครับวันนี้สุดสุดยอดเลยฮะ เดินไปเดินมาก็นะฮะวันนั้นเราหยุดกันที่ร้าน นายเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นครับ เราสั่งเป็น เส้นหมี่ขาวนะครับผมใส่ทุกอย่างเลยนะลองลองชิมดูนะครับ เตี๋ยวเป็ดเรามาแล้วครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับ ใส่ทุกอย่างมีทั้งอันนี้อะไรอะน่องเหรอไม่ใช่น่องนะครับสะโพกมีเลือดด้วยนะครับ
สั่งเลือดเป็ดกับ
โอ้ โอเคกินกันดีกว่า